ค่ะวันนี้น้องพริมจะมารีวิว iPhone6 ค่ะ
อ่ะ iPhone
iPhone ไม่ iPhone
iPhone 6 ค่ะ นี่จะเป็น iPhone 6 นี่จะเป็น iPhone 5ของคุณแม่นี่ของป๊าป๊าค่ะ
5ค่ะ 5 อ่า6ดีกว่า5ยังไงคะเนี่ย มันทำไมกว่าคะ
ก็มันจะใหญ่กว่าเห็นไหมคะลองเทียบดูมันจะสูงกว่าใหญ่กว่าเห็นไหม
อ๋อ เหรอคะ
กว่า
เห็นไหมคะมันจะอ่ะปิดเครื่องก่อน แล้วก็แทกกันเห็นไหมคะ มันจะวางทับกัน
อ๋อค่ะ
เห็นไหมมันจะไม่พอดีกัน
อ๋อ
มันจะใหญ่กว่าค่ะ
เออใหญ่กว่าเยอะไหมคะ
อ๋อ
ค่ะใหญ่กว่าเลยค่ะ
อะไรนี่6ธรรมดาหรือ6 plus คะ
โอ้ธรรมดาค่ะ ถ้าของพัสมันจะอันใหญ่กว่านี้ แค่นี้ใหญ่
ว้า
มาก
อ๋อ
<laughs> จริงจริงบอกว่า
เลยค่ะ แล้วเราจะยกขึ้นมาโทรทำยังไงคะ6 plus เนี่ยค่ะ ฮะ
ก็เอาหน้าก้มลงไปโทรได้เลยกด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 แล้วหน้าก้มไปโทรเลยฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเพราะว่าอัน
จริงเหรอคะ นั่นคือ iPhone 6 Plus เลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
มันก็บางกว่าด้วยค่ะ อันนี้มันจะหนากันที มันจะ
บางกว่ากี่มิลคะ
1 มิล
1 มิลเลยคะ1 มิลเท่ากับเท่าไหร่คะทำมือให้ดูหน่อยสิคะ
1 มิล
โอ้โหบางกว่าเยอะเลยนะลูก อืม
เนี่ยมันจะตัวใหญ่ มันจะตัวหนังสือใหญ่ช่วงนี้มันจะเล็ก
อ๋อตัวหนังสือใหญ่กว่าด้วยเหรอคะ
ทำให้ป๊าป๊าคนที่แก่นะคะ มองเห็นได้ชัดขึ้น
list ของ Contact ใน LINE ใช่ไหม ตัวก็ใหญ่ขึ้นเลย อันไหนใหญ่กับการพิมพ์ดูสิ เอออ่านชัดเจนเลยเนาะ
นี่เล็กมากเลยหนูมองไม่เห็นเลยว่าตัวอะไรมันเฮลโลดูสิ จอใหม่เครื่องใหญ่เล่นเกมได้สะใจกว่า
อ่าเล่นเกมอะไรลูก
เล่นยังไง
แม่ทำแค่
แมวตัวเบลอใช่ไหม แม่แมวตัวเล็ก
แมวตัวใหญ่กว่าเดิมไหมลูก
รูปแมวสะดวกด้วยนะฮะตอนพิมพ์รูปสะดวกตัวใหญ่ขึ้น
Prim จะลองทดลองใช้ถ่ายรูปให้ดู อันนี้มันจะอยากจะกล้า ถ่ายรูปมันให้ดูค่ะ
ถ่ายเป็นไหมคะ
ไม่หรอกจะถ่ายที่
อ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
เท่าไหนเท่านี้นะอ่ะลองถ่าย
เอาแบตหมดแล้วจ้ะ ไม่หมด
อ่ะ แบตหมด
iPhone 5แบบหมดไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะถ่ายนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันเจ๋งแค่ไหน เฮ้ยมันใหญ่มากเลยค่ะเฮ้ยเป็นนึงขอซูมกัน
ภาพใหญ่เหรอลูก
เออนี่ท่าถ่ายรูปหนูเหรอคะ
ดูผลงานดิ โอ้โห
ชัดมาก
ชัดมากชัดมากเยี่ยม
เออถ่ายเก่งด้วย
ดีกว่า iPad Hero
หนูดูที่รูปมันสวยกว่าของเก่าไหมลูก
สวยกว่า
มาถ่ายตัวเองสิถ่ายตัวเองให้ดูหน่อยสิ
ดีกว่า iPad Hero เยอะ
กด ดูผลงานเร็วๆที่ถ่ายคู่เฮโลอ่ะ
ไหนๆให้ป้าดูสิ ป้าดูหน่อย
เห็นเฮโลไหม
อ้าวเฮโรอยู่ไหน <laughs> วันนี้เขาเรียกว่าถ่ายคู่เหรอลูก
เหยียบปุ๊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 บเร็วมากเลยค่ะ
ไหน Hero
เร็วขึ้นเหรอเร็วกว่าเก่าเหรอลูก
เหมือนมา
อืม
โอเคบ๊ายบายเหนื่อยแล้วไปลอยกระทงต่อ
ฮะ อ่าค่ะ
บาย
เดี๋ยวลอยกระทงมีลอยต่อได้ด้วยเหรอ
ลอยกระทงต่อแปลว่าอะไรคะ เราลอยกันเสร็จแล้วนี่คะ
ฮะ
เออเราเสร็จแล้ว
อ่าบ๊ายบายก่อนค่ะ
หันมาบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อยากเล่นหนูโน่ไปเล่นหนูเดบอล